ไม่ได้ซื้อของกิน ไม่ได้ซื้ออะไรต่างๆมาเลย
จะมีกับข้าวกินกันไหมเนี่ยเราวันไรวันนี้ นี่อากาศก็ร้อน อาหารก็ไม่มีกิน
บางทีก็ไม่เข้าใจกันทำไมต้องมาทรมานตัวเองอย่างนี้เนาะ
ผมขอเป็น อี พี สุดท้ายอันเนี้ย
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กี่โมงวะเนี่ยแปดโมงสี่หกโอ้ โจ้ พี่โจ้
อืม
แปดโมงสี่สิบห้าแล้ว
อืม
นัดพี่วุฒิไว้แปดโมงครึ่งอ่ะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
สี่สิบห้าแล้ว
เสียเจ้าบ่าว
ปลุกพี่ตั้มให้หน่อย
พี่ครับ พี่ตั้มครับ พี่ ตื่นเร็วเราได้เวลาแล้วพี่
อืม โอ้
เออ เร็วเรานัดก็ไว้แปดครึ่งแล้วที่เลยเวลาแล้วอ่ะ
แป๊บเดียว
อืม
พี่โจ้
ครับ
พี่วุฒิไปแล้ว
ยี่ผาแล้วพี่พี่พูดไปแล้วพี่ตั้มพี่ พี่พูดไปแล้ว
เฮ้ย
พี่วุฒิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยว
เอา
ไปไหน มารับก่อน คนหลงรถ
ครับก็ผิดแผนนะครับตอนแรกวันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะมาทำเทปออกไป หลักหอยนะครับต้องอธิบายว่าตอนนี้เรามาอยู่จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
อ่าเป็นแถวปากอ่าวนะครับก็จะเป็นแนวน้ำก่อยเนาะอ่าซึ่งวันนี้นี้เราตั้งเป้าจะออกไปตกปลานะพี่วุฒิไว้เออแต่สงสัย สงสัยเรื่องของน้ำ พอมันเป็นปากอ่าวเนี่ยน้ำขึ้นน้ำลงบางทีเรือมันออกไม่ได้ ก็ตามคอนเซปต์สายละตั้มเราก็ ขึ้นเรือไม่ทัน นะครับก็เลยเคยเห็น เอฟ ซี รายการชอบทักเข้ามาว่าอยากให้เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดในที่ต่างๆนี่เราอยู่บนสิ่งที่เรียกว่ากระเตงกระเตงนะครับคือบ้านกลางน้ำนะก็เป็นเหมือนกระต๊อบนั่นแหละมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบแต่สิ่งที่เราไม่มีเลยนะตอนนี้ พี่พี่วุฒิแกล้งหรือว่าอะไรไม่ได้ซื้อของกินไม่ได้ซื้ออะไรต่างๆมาเลย
อันนี้คือเราอยู่แบบไม่มีอะไรกินอ่ะ
ณตอนนี้ซึ่งเอาจริงๆอะตัวกระเตงเขามีบริการสั่งอาหารอะไรไม่ได้หรอกแต่ เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะออกจาก comfort zone ทำคอนเทนต์เอาชีวิตรอดกลางกระเตง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมเชฟโจ้กับตากล้องน้องบอสกับน้องทีอีกสองคน รอดไม่รอดมาลุ้นกันครับ โอเค
ไป
หาของกินไป อุปกรณ์ในการตามหาวัตถุดิบแถวกระเตงก็คือใช้เหยื่อสดนั่นแหละตกเหยื่อสดกันนะครับมีตะกัวหน้าสายตะขอเล็กๆหลายไซส์เพราะว่ามีปลา เอาจริงๆเล็กใหญ่เอาหมดตอนนี้เอาชีวิตรอดนี่นะอย่างน้อยก็มีอุปกรณ์ตกปลา
ใช่ อ่าฮะ
นะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดให้ปลาเนี่ยก็กินปลาหมดแล้วก็อดตายอยู่ดีแล้วมีคันเบ็ดเนี่ยอ่าถ้าเกิดเราให้คันเบ็ดคนแล้วสอนเขาตกปลาเขาหาปลาได้ตลอดชีวิตวันนี้เราจะหาปลาได้ไหม มีคันเบ็ดแล้ว
ขั้นแรกเรามาดูก่อนว่าเราจะรอดเปล่าพี่
โอเคเหยื่อที่จะใช้อ่าก็มีเศษกุ้งจากกุ้งแช่น้ำปลาเมื่อคืน เหลืออยู่หนึ่งอ่าก็มีเศษเศษปลาหมึกที่พี่วุฒิคัดแต่ตัวดีๆเอาไปตกปลาข้างนอกมาแล้วเหลือแต่เศษเศษไว้ให้เราสองแต่ยังดีของดีหาดูยากยังมีอยู่หนึ่งอย่าง
<laughs> อ่า
เคยเห็นสิ่งนี้ไหมครับอ่ามาเป็นสาระให้ชมมือแล้วกันหนอนแดง เป็นตระกูลหนอนที่อยู่ตามทรายแล้วก็เป็นนักล่าที่แปลกเพราะว่าเขาจะใช้เมือกเหมือนสไปเดอร์แมนอะ
อ่าครับ
วัวเหมือนอ้วกใส่แล้วเกาะเหยื่อไว้กิน
นะฮะ
นะครับแต่หน้าตาเขาอะแปลกมากเป็นอาหารนั้นโอชะของปลาในเขตน้ำตื้นแล้วก็จะเอาส่วนหนึ่งของเขานะครับฉีกมาแล้วก็ใช้เป็นเหยื่อในการตกหน้าดินนะครับไม่ได้มีหลักการนะที่ผมรู้นะคือมันเป็นแนวที่มีปลาตลอดทางตีไปให้ไกล หูไกลตาที่สุดที่จะทำได้นะตอนนี้แต่องศาผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเค เอาชีวิตรอดการกระเตง เราต้องรอด
Oh yes, Daddy.
เย้
Two hours later. Three hours later.
Six hours later.
เอ้ไลน์แมนมันส่ง มันส่งเอ่อมากลางทะเลใช่ป่ะเราแก้ปัญหาด้วยเงินได้ไหม <laughs> ไม่ต้องตัดออกเทปไงไม่มีใครรู้ เอานี่ถ่ายอยู่เหรอ <laughs> เฮ้ย ได้ไงแหม เราไม่ใช่รายการคนหัวครัวนะที่มานั่ง make story อะไรอย่างเงี้ย เอาไม่เด็บไม่เด็บไหม ในเชฟโจ้ครับระหว่างรอเนี่ยเรามาขอสาระเรื่องกระเตงกันดีกว่า
จริงอะกระเตงมันมีประวัติความเป็นมาที่แบบโคตรยาวอะ
ยาวมากไหมพี่
ยาวมาก
งั้นไม่ฟังละ
เอาใจเย็น มาแล้วครับบอสมาแล้วครับบอสย้อย เฮ้พี่ ได้ข้าวเย็นแล้ว นี่ <laughs> ได้ข้าวเย็นแล้วข้าวเย็นแล้ว
คน คนคนดีใจไหมเนี่ย
น่ะอย่างน้อยก็ตัวแรกของวันน่ะ ใหญ่เหลือเกิน
ข้าวยังไงโจ้ดูยังไงก็ปลาชัดๆ
ปล่อยดีกว่า
<laughs> ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย
โอเค
้
mission เอาชีวิตรอด อันนี้จำไม่ผิดเขาเรียกว่าปลากดข้างลายเป็นหนึ่งปลากดน้ำตื้นนะครับก็สาระ เนื้อพวกนี้ก็คล้ายๆกับกดน้ำจืดนั่นแหละถ้าใครเคยกินนะครับตระกูลใกล้ๆกันเนื้อนิ่มกลิ่นอาจจะแรงนิดนึงต้องใช้เครื่องเทศหน่อยนะครับแต่ก็ ก็ต้องกินแล้วล่ะตอนนี้ไม่มีทางเลือกอ่ะ
ใช่แล้ว
อ่ะเชฟโจ้ตัวนี้พี่ไม่ขอกันเยอะพี่ขอสักสี่เมนู เดี๋ยวดูว่าเราจะหาอะไรมาประกอบเป็นข้าวเย็นประทังชีวิตพวกเราแต่ตอนนี้มันโคตรปวดท้องเลย กินน้ำเปล่า
เอาละ เดี๋ยว
เอาเก่งมากเย้
เอ๊ะ
อ่ะลุยกันต่อครับ Nichiratani, the expatriate town of Bangkok.
เฮ้ยอย่างน้อยก็มีข้าวมื้อเย็นแล้วหนึ่งตัวน้อยๆเนาะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรพี่โจ
กะว่าจะทำทำไฟไดนิ่งแม่งไหม <laughs> ไม่มีอะไรเลยทำอะไรเนี่ยไม่รู้ว่าครัวพี่เขาจะมีอะไรเหลืออยู่บ้างเดี๋ยวต้องลองไปรื้อดูว่าจะได้เป็นเมนูอะไรยังการันตีไม่ได้เหมือนกันนะ ไอ้เชี่ยปลาแดกบอสปลากินนะ พี่ตั้มได้อีกแล้ว ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว เย่เย่
ตัว
เอาหน้าดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ
เอากดไลค์กดไลค์กดไลค์เอาดีดีดี มันก็เหมือนกดขี้ลิงป่ะคล้ายๆเทปทั่วไปเนี่ยปลาไซส์เนี้ยเอาปล่อยแน่นอนแต่อันเนี้ยมันคือเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่มีอย่างอื่นให้หยิบกินเลยมีแต่เครื่องปรุงอีกนิดนึงต้องแดกตะไคร้กันเนี่ย ดังนั้นขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ถ้ามีใหญ่กว่านี้สัญญาตัวนี้จะปล่อย เอามา ต่อครับ ก็มุมเรียลิตี้หน่อยก็กันครับวัตถุดิบค่ำคืนนี้ที่ต้องแบ่งกันสี่คนสี่คน
เออเอานะพี่อย่างน้อยก็ยัง คือ
ออกจาก comfort zone
อืม
อืม ก็อาจจะพูดแซวเป็นเรื่องเล่นแต่มันอาจจะมีคนที่ใช้ชีวิตที่ทำงานกลับบ้านมาก็มีแค่นี้ให้ประทังชีวิตจริงๆก็ได้ลองดูว่าเออใจเขาใจเราเผื่อเข้าใจ เขามากขึ้นเราก็จะได้เห็นคุณค่าของวัตถุดิบมากขึ้นนะคราวนี้ไอ้ปลาจิ๋วที่ถ้าเป็นปกติเนี่ยเราตกปลาสมัยก่อนไม่คิดอะไรเยอะอาจจะมีสะบัดทิ้งอาจจะไม่ได้เก็บทุกเม็ดอย่างเงี้ยพอมันเหลือแค่เนี้ย ก็
โคตรมีมูลค่าเลย
ก็ต้องมีมูลค่าละไม่งั้นกินน้ำมันอ่ะ
<laughs>
อ่ะใส่เกลือหน่อยไหม
ได้พี่ อืม เอ๊ะผมไม่น่าต้องใส่แล้วพี่เลย <laughs> นะ
น่าจะ น่าจะขึ้นเต็มหลังละ
ใช่
อุ้ยหันหลังอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
อ้าว
ของผมมีไหมอ่ะ
อ้าวมีแล้ว งานขายเสื้อแต่ก็ไม่ค่อยมีจะขายก็จะหมดละขายดีเกินบ้างสักนิดหนึ่งต้องอธิบายครับว่าปกติตระกูลพวกปลากดมันก็มีก้างแทรกเยอะเหมือนกันยิ่งตัวขนาดเล็กซึ่งอันนี้ก็ถ้าเราจะทอดเนี่ยน่าจะกินง่ายสุดแต่ว่าแม้แต่อย่างนั้นก็ตามเนี่ยผมว่าก้างปลาตัวขนาดนี้มันต้องมหาศาลนะ
ครับ
ถ้าเราจะกินทุกส่วนโดยไม่คายทิ้งเลยเนี่ยคงต้องบ้างหน่อยอ่ะเติมบ้างหน่อย
ครับ มา เอ้พี่ตั้มครับ
ไม่ไปกินข้างนอกอะ
โหพี่ดูลมข้างนอกดิออกไปนี่ผมว่าปลาไปกับลมแน่เลยเนี่ยไม่ไปกับน้ำแล้วรอบนี้ไปกับลมอ่ะ
มันจะเป็น เฮ้ยมันเป็นช็อตเหมาะกับ TikTok มากนะปลาปิวออกไปก็แบบ oh no โอ้ยเมื่อยหมดแรงนั่งแม่งตรงนี้
เอาจริงไง
เอามาตากล้องตากล้องมา ทีบอสนั่ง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 อันนี้ครับนะหันไปเห็นหน่อยทีมงานมีแค่นี้นะใครคิดว่า ชีวิตคนหลงรถมันง่าย อ่ะเดี๋ยวก่อนทุกคน เรื่องความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญในยุคนี้นะครับ อ่ะมาตากล้องตากล้อง
นี่คือ
โอเคมา
นี่
เชฟโจ้ก่อนเลยในฐานะคนตกได้ก่อน
ให้เกียรติพี่ก่อน
เลย เฮ้ยอย่าเกลียดกูเลย เขาบอกว่าจะรู้ใจคนเราก็จังหวะที่ลำบากที่สุดในชีวิตเนี่ยครับ
ผมขอเทสหัวนะ
เอาจริงเหรอเฮ้ยมันจะมีเนื้อหรืออ่าได้ได้ได้โอเค
จริง
อ่ะมา คนละครึ่งตัวอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวให้ บอสกับทีอ่ะช้อน
เดี๋ยว
จะกินธรรมดาก็ยังไม่ได้ต้องโดนตากล้องสั่งให้กินใกล้ซูมอีกแม่งจะเก็บเสียงอีกมา
<laughs> เก็บเสียงอีก
มาถ้ามึงจะขนาดเนี้ยกูก็ขยี้ให้เลยมา
อืม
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 เฮ้ย อร่อยมาก แต่ไม่รู้ที่อร่อยมากเนี่ยเพราะว่ามันอร่อยหรือเพราะพี่หิว
อะไร หรือ
น่าจะเป็นส่วนผสมของทั้งคู่เพราะว่าโคตรหิวปลาทอดที่อร่อยที่สุดในชีวิต แต่มันก็สดจริงคือคุณภาพเนื้อดีมากนะอ่ะแล้วก็ หัว
อืม
มา
อร่อย
อืม
อร่อยอ่ะ
มาตากล้องตากล้องตากล้อง มาเดี๋ยวพี่ถ่ายเอง มานี่ถือถือไมค์ไปด้วยทำไงอยากให้ใกล้กว่านี้อ่ะแต่มันไม่โฟกัส มันกดไม่ต้องกดปุ่มอะไรใช่ไหมมันจะ auto เลย auto focus
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวก่อนมันมีตากล้องอยู่สองคนนี่มึงก็ไปถ่ายดิบอส ให้กูถ่ายไปเนี่ย
ผมกำลังคิดอยู่เอเออ
มาพี่
ไปได้ไหม
โอ้โหพี่จอร์จผู้เสียสละเพราะว่าดู ให้บิ๊กบอสเรา น่าอิจฉาสุดวันนี้คือ
สมกับตัวไงพี่ ก็กินส่วนที่ใหญ่ที่สุด เอาเลยพี่มาเดี๋ยวผมถ่ายให้
ครับ
โอ้โห
อืม
เป็นไง
ร้อน
ก็เอ่อ
มามา
เรียกว่าพอมีพลัง เติมสารอาหารให้กับร่างกายประทังชีวิตไปหน่อยอย่างน้อยก็ดีแล้วใจดีเขาทิ้งน้ำเปล่าให้เราก็มีน้ำกินสำคัญกว่าไม่มีอาหารคือน้ำนะครับยังมีน้ำจืดก็ยังดี
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็เอาจริงๆกระเตงก็โคตรชิลโคตรสบายถ้าไม่ติดว่าไม่มีอะไรกินเนี่ย แม่งจะแม่งจะชิลมากเลย
อันนี้ก็จริงๆอ่า
แต่ก็มีน้ำปลาอยู่ <laughs> ยังเรียกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ครบคืนนี้เราน่าจะอีกสักพักกว่าจะนอนนะครับก็เดี๋ยวเราลองอ่าแต่ว่าให้ทีมงานอ่า เบรกชาร์จกล้องชาร์จอุปกรณ์อะไรหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราลองนั่งตกปลาอีกสักหน่อยเนาะก็เดี๋ยวตั้งโกโปรโกโปรกันง่ายๆไปแล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดได้ปลาเดี๋ยวมาถ่ายเพิ่มให้ดูกันครับเนาะโอเคงั้นเราไปต่อกันไป
โอเค ตอนนี้ก็ เวลาก็ประมาณสัก เที่ยงคืนกว่าๆ ใกล้ๆตีหนึ่งแล้วแหละ นี่ก็ ทีมงานก็ล้ากันเนาะ คงจะหลับกันหมดแล้วแหละให้ผมแอบมานั่งอยู่ข้างหลังคนเดียว ตกปลาเงียบๆไปก่อน <laughs> เดี๋ยวไปดูทีมงานกันดีกว่าว่าเป็นไงเนาะ ว้ายหลับหลับ หลับปุ๋ยเลยครับ หลับปุ๋ยเลยตอนนี้ ไม่รู้ไม่รู้ หลับกัน หมดแล้ว ไม่มีอาหารกินหมดแรง ต่างคนต่างพักเก็บแรงไว้ใช้งานพรุ่งนี้ต่อ แต่คืนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกะว่าจะดูกันอีกหน่อยเดี๋ยวก่อนอื่นเอาแล้วลูกพี่กูอะ ลูกพี่หาย มีอะไรให้ดู กูจะโดนหักโบนัสไหมเนี่ยพี่ แอบถ่ายลูกพี่ ลูกพี่ตายในหน้าที่ดูอะไรนี่ อย่างที่เห็นวันนี้อากาศก็ร้อน อาหารก็ไม่มีกิน โอ้ยจะเป็นยังไงกันต่อเนี่ยเดี๋ยวเหลืออีก ครึ่งคืนกับพรุ่งนี้อีก อีกนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไง ยังไงเดี๋ยวว่ากันขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีอะไรมาอัปเดตกันเดี๋ยวว่ากัน โอเค see you ครับขอตัวนอนก่อน
เฮ้ย เฮ้ย อืม อืมไม่อยู่ เดี๋ยวน่าจะไปละเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ยง่วง โอ้
ปลาก็ไม่เอาเลยอ่ะจะมีกับข้าวกินกันไหมเนี่ยเรา วันไรวันนี้ ต่อแล้วนี่ พี่ตามพี่ตามปลากินครับพี่
ฮะ
ปลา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 เร็ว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 
มีปรับเบรก
ได้แล้วเอา เอา ว้าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ไปสักไกลแล้ว เฮ้ยมันจะเข้าต่อปะวะ
ค่อยๆเล่าพี่ค่อยๆเล่า
เฮ้ย
ใหญ่ด้วยใหญ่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 วู้วู้วู้
โอ้ ยโอ้ยังหนักยังหนัก มาแล้ว
อ้าวเชี่ย
ไม่ถึง เอาไงวะ
ไม่เลยคุณมีแต่กำบัง ทีหลังเข้าไปไป
อ่ะโจ้อีกนิดเดียว หัวมันไม่ไปอ่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ย
เอาแล้ว
จ้า
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย เอ้ย
เฮ้ยเกิดมาไม่เคยเห็นอีคุดตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนว่ะ
เอ้ย
เรื่องจริง โอ้ ตายแล้วไอ้เราก็ได้หนึ่งมื้อกับปลาอีคุดนะครับเรียกคุณคุดแล้วกันเรารายการเราไม่อยากหยาบคายเราไม่อยากหยาบโลน โอเคนะครับให้ความรู้นิดนึงก่อนที่เราจะรีบเคจิเมะเพื่อถนอมเนื้อปลาไว้นะครับเราก็จะได้อ่าเรียกว่าปลิดชีพเขาให้เกียรติเขาให้เขาไม่ทรมานเกินไปนะครับอ่ะปลาอีคุดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า golden silk sea bream นะครับอ่าเป็นปลาในเขตน้ำตื้นที่พบได้ตามหลักหอยอ่าในแถวปากอ่าวนั่นแหละของไทยนะครับซึ่งในอ่าวไทยนั่นเองนะครับซึ่งปลาตัวนี้เนี่ยถือเป็นขนาดใช้ได้เลยนะปกติจะเห็นตัวเล็กกว่านี้
ใช่ครับ
อ่าตัวเต็มที่ไม่ใหญ่กว่านี้เยอะนะครับเอกลักษณ์ของเขาอ่ะจะคือฟันของเขาเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีเรียกว่าเป็นตุ่มๆที่แข็งมากเพื่อไว้ขบตระกูลพวกหอยแล้วก็ตระกูลพวกเปลือกปูแต่ว่าหลักๆคือหอยนางรมหอยแมลงภู่เขาเลยชอบไปอยู่แถวหลักหอยนั่นเองนะครับซึ่งทำให้เป็นปลาที่ตกยากเพราะว่า ตีเบ็ดไปติดหลักปุ๊บเขากินเขาตกใจวิ่งเข้าหลักหอยขึ้นมาพันเสาขาดง่ายมากตัวนี้โคตรฟุกเอาจริงๆฟุกมากเกือบจะตักไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้ผมมาเชฟโจ้ด้วยเรียกว่าเครื่องปรุงน้อยนิดที่เรามีติดมาที่ ถูกส่งเป็นเสบียงมาให้เนี่ยเราจะทำเมนูอะไรได้รอชมครับเย้
เตรียมรับชะตากรรมยังพี่
เขาขอโทษ
เอาเลยไหม หืม
เอาแม่งกันไหมเอาแม่งกันไหม
ตีเบ็ดใส่นะ นี่ไง
โอ้โห
คนละตี
เจ็บตายแล้วมั้งเนี่ย
เขาอะเหรอ
เบ็ดเนี่ย
ยามเย็นมันสวยงามจริงๆนะนี่เราก็อยู่มาเต็มเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง
คืนหนึ่งกับวันหนึ่งอะ
เกินอ่ะเกินเพราะว่าเราอยู่ตั้งแต่เช้าหนึ่งคืนตอนนี้เกือบจะเย็นอีกวันหนึ่งเขาเพิ่งกลับมากันเนี่ย เป็นไงพี่วุฒิ หนีไปตกปลามาเป็นไงมั่ง
เจอไคจู
แล้วเป็นไง
หลุดเหมือนเดิม
เจอเฉยๆทิ้งเอาไปยังไม่พอยังหาคอนเทนต์ให้ผู้ชมดูไม่ได้ เอามาพี่วุฒิได้อีกคุดตัวใหญ่มาเดี๋ยวกินข้าวกันอ่าโอเคถือว่า mission เอาชีวิตรอดกลางกระเตงก็รอด ไปทำอาหารกัน Nichiratani, the expatriate town of Bangkok.
ก่อนไปทำต้มยำเดี๋ยวจะทำการกิวคาคุก่อน กิวคาคุคือการเก็บลักษณะ ของปลาแบบสายญี่ปุ่นโดยการใช้ดีหมึกเอาไปเคี่ยวกับน้ำใช่ไหมครับเคี่ยวให้มีความเข้มข้นขึ้นเพื่อให้มันดำชัด
อ้าวโอ้สวยงาม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเราเอาชีวิตรอดบนกระเตงให้กินกันสี่คนพี่วุฒินั่งกินด้วยเหรอ
เอา มา
เอ้าผมกลับมา
แล้วพี่กลับมาแล้วพี่ได้อะไรมาไหม
ใช่
ยังไม่ได้อะไรเลย อ่าอ่าอ่า
มาเฮ้ยก่อนทานนะครับมาสักหน่อยแอลกอฮอล์ฉีด
โอ้ยใจเย็น
มือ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 เจลแอลกอฮอล์ไม่ได้อยากขายของนะว่าของน้องรักเองนะของนุ่นนกรัก beauty blogger ถ้าใครรู้จักเคยถ่ายด้วยกัน
อืม
Touch Lab นะครับก็
หอมหอม
กลิ่นดีมากแอลกอฮอล์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สุดยอดครับ
ปลอดภัย พูดแล้วก็ล้างมือแล้วเข้าสู่อาหารเลยดีกว่า เชฟโจ้อะไรบ้างซาชิมินะแน่นอน
อันนี้ก็เป็นพระเอกของ
อ่ะ
ของทีมเราดีกว่าพี่ใช่ทีมเรา
ทีมเราใช่ใช่เฮ้ย ถ้าโจ้ไม่ปีนเอาสวิงห้อยนี่ก็ไม่ได้ตัวขึ้นมาโอ้
เกือบตกน้ำ
กับปลาคุณคุดด้วยกันไม่อยากหยาบคายเกินไปปลาคุณคุดยกระดับมาละอ่าซาชิมินะครับอ่า
โอ้โห
basic ก็มีน้ำจิ้มก็พอพอทานได้แค่นี้แหละแล้วก็อันนี้ทำเรียกว่าเป็นคิวคาคุนะครับเอาดีหมึกจากเหยื่อหมึกที่พี่วุฒิทิ้งไว้ก่อนน้อยนิดเนี่ย
ครับ
ใช่
มาทาเก็บตัว
สรีระของเขา
อ่าไว้ไหนๆเปื้อนหมึกแล้วก็เลยทำเป็นต้มยำ ปลาอีคุดน้ำดำ
ครับ
อ่าก็เป็นฟิวชั่นหน่อยๆใครไม่ทราบนะครับอ่ะพูดเยอะละกินดีกว่า คนละชิ้นนะให้เชฟโจ้เปิดเลย
โอ้เชฟโจเปิดซิงอีกแล้ว
ชอบจริงเหรอ
ซาซิมิ อุ้ยนัวมาก
อ๋อ
พี่ลองกินเปล่าๆก่อน
อืม
นี่นะครับ
นี่ขนาดแบบสดๆยังไม่ได้ทำอะไรแค่ใช้เทคนิคเกลือน้ำตาลเราเร่งเร่ง speed นิดนึงเนาะ
ใช่ครับโอ้โห มันเรียกน้ำลายมากเลยอะ
อืม ถ้าใครไปร้านอาหารญี่ปุ่นแพงๆนะแล้วเจอพวกกระพงแดงญี่ปุ่นที่เรียกมาดงมาไดอะ ไม่แพ้เลย กล้าฟันธง
สู้ได้สบายพี่
เอา
อร่อย
ปลาไทย
ไปวางคู่กันแล้วอย่าบอกเลยนะ
อืม
ไม่แพ้เลย อืม
อร่อยอะ
โอ้สุดยอดอ่ะมาต้มยำสักหน่อยดีกว่าเชฟโจ้ลุย
นี่แหละที่อยากลอง
ทำไมมือไม้สั่นเนี่ย
อยากอะไรเปล่า
ข้าวไง เรายังไม่ได้กินอะไรกันมา
<laughs> ใช่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนอกจากไอ้นี่เนี่ยก็มี
<sighs>
ปลา
ปลาทอดน้อย
ปลาทอดน้อยอีกสองตัว
สงสารจังเลย
เป็นไง
พี่ตั้ม
อืม ต้มก็ไม่แพ้พี่ เด้ง เด้งมาก
มาเดี๋ยวผมขอชิมน้ำก่อน
อืม
โอ้โห
เออเห็นไหม
แซ่บ
มา
โอ้เชฟโจ้ปรุงได้แซ่บมากอันนี้ต้องให้เครดิตเชฟโจ้ทำนะครับเมื่อกี้ผมไปแจมๆนิดเดียวแล้วก็ไปล้างตัวมานะอืม อืมแล้วตรงพุง
อุ้ยดีหมึกมันเรียกความนัวได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
อืม
อืม
รสชาติส่งกันได้ดีมาก
โอ้ย สุดยอด
เฮ้ยคือหนังเขามีผิวสัมผัสที่น่าสนใจมากเนาะ
อืมจริง
กรึบๆแล้วก็ความคาวไม่มีเลย
เพราะว่า
โอ้อย่าเหอะพอเหอะกับมุกนะ
นอนแล้ว
เดี๋ยวเราปิดเทปไปดีกว่าเพราะว่าจะได้ให้น้องบอลน้องทีน่าจะเนี่ยต้องบอกว่าพี่วุฒิไม่อยู่เนี่ยสี่คนเนี่ยกินปลาตัวเท่านี้ไปสองตัวนะครับก็ทีมงานจะได้มากินของกินข้าวกันเนาะเป็นไงเชฟโจ้เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ ผมขอเป็น อี พี สุดท้ายอันเนี้ย
เออก็ก็คอมเมนต์มันเนาะให้เอาชีวิตรอดเลยคราวหน้าไม่งั้น
ผมขอ แม่งทรมานมาก
request มาแค่บอกว่าขอเชฟโจ้เอาชีวิตรอดคนเดียวพอเออเอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่ เราทีมเดียวกันสิโธ่
อ่าอ่าอ่าฮะ
อ๋อ
เออแล้วเป็นไงพอเรียกว่าต้องเอาชีวิตรอดเองเนี่ยกับ ปลาแต่ละตัวที่ได้มาเนี่ยรู้สึกเห็นคุณค่ามันมากขึ้นไหม
มากๆอะพี่
ใช่ไหม
อย่างปลาทอดที่เรากินกัน
ใช่ไหม
แม้แต่หัวผมเคี้ยวบอกตรงๆเลยผมไม่กายแม้แต่เศษเสี้ยวอะ
ใช่ไหม
เพราะอะไรครับ
จริงๆอ่ะยอมรับว่าหิวพี่ยอมรับว่าหิวจริง
หิว
อ่า
แต่สิ่งหนึ่งคือมันอะมันมันมีมูลค่ามากอะตอนที่เราอยู่ในสภาพอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ใช่ไหม
โคตรมีมูลค่า
อืมฮะก็สั้นๆนะครับผมว่าทุกวัตถุดิบมีค่าในยามจำเป็นมากๆและยิ่งคุณได้ลองทานหลากหลายคุณก็เห็นคุณค่าของหลากหลายวัตถุดิบมากขึ้นนะครับอ่ายังไงปลาตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรากินไม่เหลือแม้แต่เศษซากแน่นอนนะครับให้เกียรติเรียกว่าชีวิตที่เสียไปเพื่อต่อชีวิตเรา
ไม่เหลือแน่นอน ครับ
โอเคสั้นๆแค่นี้ก็การยังไงเดี๋ยวพวกผมเนี่ยกินข้าวทำความสะอาดตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมูฟไปไม่รู้จะได้ดู อี พี ไหมเรามีเบาะแสที่พี่วุฒิออกไปข้างนอกก็ไปเจอสิ่งลี้ลับระเบิดมาแล้วเราจะไปลองตามหามาดูว่าเราจะเอามาให้ เอฟ ซี คนหลงรสดูได้ไหมหรือเปล่านะครับ
ครับ
โอเคได้ยังไงก็ฝากกดแชร์กด subscribe นะครับแม่ขอบคุณพี่วุฒิมากๆที่ทิ้งเหยื่อไว้ให้นะครับหมูปลาสายซิ่งฮะแค่นั้นนะครับเดี๋ยวขึ้น contact ไว้ให้ฮะร้านส้มตำแซ่บๆนะครับอย่าลืมติดตามเชฟโจ้ไปเจอตัวเป็นๆได้ที่ร้านไคจินแล้วก็บางทีเวเปอร์ก็อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ผมเอง
ครับ ผม
สาระตั้ม contact ทุกคนอย่าลืมติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok นะครับอ่าแล้วก็ช่องใหม่สาระตั้มด้วยที่จะเพิ่มขึ้นมาเราไว้เจอกันใน อี พี หน้าคอมเมนต์มาเยอะๆทุกกำลังใจสำคัญพยายามอ่านให้หมดนะครับอยากเห็นพวกเราทำอะไรแต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องลำบากตลอดก็ได้นะ
เอาเอาตัวรอด
โอเคกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ คนละชิ้นคนละชิ้น
อยู่ร้อย
อ่ะบอสทีกินข้าว
เฮ้ยปลาปลาพี่ ข้างหลังตามครับข้างหลังตาม
อย่าให้ย้อนนะอย่าให้ย้อนนะ